ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตแจ้งรายชื่อผู้ที่รับผู้ที่ขึ้นไปรับเป็นตัวแทน
เท่านี้นะคะเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีมาถึงอีกสักครู่นะคะทาง ดีท่านก็จะได้เดินไปบริเวณบนเวทีเลยนะคะเพื่อเปิดตัว
ผม นางสาวรพีวรรณ บำรุงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสระบุรีครับ
จังหวัดด้วยนะคะที่จะร่วมรับต้นกล้านะคะไปพร้อมๆกับเราซึ่งทางพิธี
กรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงห่วงใยด้านการป่าไม้และสิ่งแวดล้อมมาอย่างยาวนานที่ดินทำกินให้มีระบบได้ฟื้นฟูระบบนิเวศและสร้างจิตสำนึกในที่ดินทำกินในนามรัฐบาลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอยู่เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 20 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เน้นย้ำต่อที่ประชุมในการประชุมภาคีป่าไม้ได้ดำเนินโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 ที่ป่าไม้และพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศทั้งนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติและ
งานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยหน่วยงานทุกภาคส่วน ภาครัฐ
ผู้จัดการผู้การเหล่าม้าท่านผู้แทนของมณฑลผู้ที่สุดและผู้ชาเรียกัน และในซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำกิจกรรมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
วุฒิชัยบำรุง พาณิชย์จังหวัดสระบุรี ลำดับที่8ร้อยตำรวจตรีสิริชัยคำยอดนายอำเภอเขาช่อง